ท่านกำนันสวัสดิ์สง่าดีเว้ยเจ้าของแปลงครับ
ก็เป็นกำนันตำบลปลาปาก แปลงที่เข้าโครงการนะครับ ก็ทั้งหมด3ไร่นะครับ
ที่จะทำที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่3ไร่อยู่ฝั่งทางโน้นครับ
ตอนแรกท่านคิดยังไงไว้บ้างเนี่ย
ก็ทำนาคันสูงๆอะไรปลูกตะไคร้ใส่คันนาแบบธรรมดาครับ
ก่อนไปอบรมท่านคิดแบบนี้ไหม
ไม่ได้คิดครับ
ของโครงการชุมชนเราเนี่ย เราก็ใช้วิธี Copy and Development
ว่าท่านก็เป็นห่วงนะครับ ถ้าชาวบ้านถ้าเกษตรกรไม่เข้าใจเนี่ย ไปอยู่ดีๆไปขุดนาเขาเนี่ยเขาห่วงมากนะท่านบอกต้องให้เขายินยอมเขาเข้าใจนะถ้าเขาไม่เข้าใจก็สร้างการเรียนรู้ตอนแรกว่า ขุดนาเนี่ยมันไม่ใช่เสียนานะมันได้อย่างอื่นมากกว่านาที่เสียไป ทำนาไร่หนึ่งมันได้กี่เกวียน มีเงินได้เท่าไหร่ ทำนามาช่วยชีวิตมันรวยไหมถ้าทำแบบนี้มันเป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือก ก็ต้องเข้าใจกันตรงนี้ถึงกล้าขุดนา
ถ้าท่านใช้น้ำหลวง นะรอน้ำฟ้าหวังน้ำท่าหวังน้ำหลวงเนี่ย มันก็คืออยู่กับการจัดการของคนอื่นหรือท่านทำการเกษตรบอกว่าน้ำสำคัญที่สุดแต่ท่านไม่มีน้ำของตัวเอง
วัตถุประสงค์หลักของโครงการก็คือเราต้องการ อยากได้ หนองน้ำไว้เก็บ น้ำฝนซึ่งมันไหลทิ้งไป นะคะ
กำนันฝากกำนันเนี่ยคือขอให้กำนันใช้ บทบาทในความที่เป็นผู้ปกครองท้องที่ โดยอำนาจหน้าที่บารมีเนี่ยคนเชื่อท่านอยู่แล้วเชื่อว่าขนาดท่านเองที่ทำแล้วท่านไปดูไปรู้ไปเห็นเนี่ยนะ แล้วท่านยังเชื่อว่าทำได้ แล้วเดี๋ยวเอามาทำแล้วพิสูจน์ให้เขาเห็นด้วยเชิงประจักษ์เนี่ย มันก็สามารถที่จะสร้างการรับรู้ใหม่ได้ คือต้อง
ใส่รหัสเยี่ยมจริงๆ3 2 1เยี่ยมจริงๆ
จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปลาปากเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเกียรติ มาเยี่ยมนะคะ
สวัสดี3 2 1
สวัสดีค่ะ ท่านข้าราชการอำเภอปลาปาก ณัฐวัฒน์ ภักดีค่ะ
ไม่ได้ไปลงพื้นที่ท่านเลยไม่มีโอกาสได้เห็นแปลงเนาะเชิญท่านนั่งเดี๋ยวฮะเดี๋ยว
ร่วมงานในตรงนั้นแล้วก็นำหลักตรงนั้นมาประยุกต์
เขาจะต้องให้คนที่มาเรียนรู้กับเราเนี่ย เขามองภาพออกว่าในกิจกรรมพื้นที่ของเราเนี่ยหนึ่งรายได้จากนี้นะสองรายได้จากนี้สามรายได้จากนี้สี่รายได้จากนี้ ให้มันเห็นชัด เพราะมันจะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง
ทุกท่านนะครับว่า ถามว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับกรมการพัฒนาชุมชนนะ แต่วิธีคิดของท่านเนี่ย ท่านไม่ได้คิดแบบ ปิ๊งขึ้นมาเนาะคิดทำแล้วก็ค่อยพูดนะค่อยมาขยายผล ตัวสำคัญคือเปลี่ยนความคิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินเรื่องมาเนี่ย จุดประสงค์ก็คือเอาคืนจากท่าน แต่ในรูปของการที่ ให้ท่านเนี่ยเป็น แหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์เรียนรู้ และให้ตัวท่านเนี่ย เป็นครูพาทำ
ทางมาครับ เอาลงเลยครับ หอมไม่หายากเลย
ลุงอ้วนแบ่งแล้ว
ท่านช่วย
ดีใจด้วยนะโอ้โหนี่ ครอบครัวในฝันเลย